การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ ชวนชมความงามต่อยอดแสงหลวง บวงสรวงมหาเจดีย์ป๋าเวณียี่เป็ง ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ณ วัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่เจ้า กิจกรรมต่อยอดแสงหลวง เป็นการนำเอาเทคโนโลยีสร้างปรากฏการณ์แสงโปรเจคชั่น เติมเต็มความสูงขององค์พระธาตุเจดีย์หลวง จากที่มีแค่ครึ่งองค์ ฮือเฮาหันภาพแบบเต็มองค์ พร้อมจัดเต็มทั้งระบบแสงสีเสียง และความสวยงามของการจุดผางประทีปบูชาองค์มหาเจดีย์กว่า หนึ่งพัน ดวง งานนี้ชมฟรีนะเจ้า การแสดงมีสองรอบคือหนึ่งทุ่มและสองทุ่มครึ่ง สี่วันเต็มๆ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ณ วัดเจดีย์หลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่เจ้า